พร้อม
เอานี่แหละครับผมตอนนี้ก็อยู่กับญาหน้าขี้นะครับผม
จ้า จ้า
อ่ากาจิมาถวายปัจจัยและก็น้ำ
จ้าพร้อมกับหลอดไฟไอ้คือมาเดินสายไฟอยู่ในศาลาแล้วก็ซิมแล้วก็อันบ้านแม่ตะเคียน
นะครับผม ครับ
ตอนนี้ก็ ลูกหลานที่ เคยอนุโมทนามาให้ยาคนละร้อยสองร้อยที่นี่ก็ยาก็มาเฮ็ดตามสัญญา
ครับ
อ่าก็มาเปิดที่เปิดทางเปิดบารมีให้ลูกให้อยู่ดีมีสุขให้มีแสงสว่างในชีวิต
ครับ
คิดว่าเฮาสิเฮ็ดจังใดก็ขอให้รุ่งเรือง ก็ขอให้คิดดีทำดีมีศีลมีจิตตภาวนาภายภาคหน้าเฮาก็สิได้อยู่เย็นเป็นสุข
ครับ
มนุษย์เกิดมานี่เฮาเฮาต้องมีศีลถ้าผู้ใดบ่มีศีลเสียชาติเกิด เกิดมาเฮาก็ต้องสร้างความดีสร้างบารมีให้เจ้าของให้ลูกให้หลานครอบครัวของเฮาอยู่เย็นเป็นสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้สมพรดังใจปรารถนาแล้วก็พ่อที่อยู่ อัน สารคามพร้อมตั้งลูกอยู่ต่างประเทศก็มื้อนี้ย่าก็มาเฮ็ดให้ตามสัญญาแล้วเด้อลูกเด้ออย่าลืมเด้องวดนี้ให้มั่งให้มี
ทุกคน ทุกคนนั่นละทุกคนนั่นเนาะ
ให้เฮงเฮงปังปังเมื่อทุกคนทั่วประเทศไทย ทุกองค์ทุกภูมิที่ว่าอยู่ในสถานที่ก็ให้มารับทราบรับ รู้ว่ามื้อนี้ย่าได้เฮ็ดตามสัญญาให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ ในครอบครัวของนายบุญมาสงพิมพ์กับเมดำสงพิมพ์ขับพร้อมกับลูกหลาน ทุกๆคนที่อนุโมทนาท่านบุญมื้อนี้ก็ขอให้ปู่ <coughs> ถวายให้ปู่ให้เปิดแสงสว่างให้ลูกให้หลานเพิ่น ให้เพิ่นอยู่ดีมีสุข
สาธุสาธุสาธุมาร่วมอนุโมทนาบุญกับย่านาคีศรีสะเกษไปนำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
น้อยเอาเอาแก้วมาให้แม่อันนึงแม่สิหยาดน้ำ
ครับ
เดี๋ยว
ก็ขอเจริญบุญเจริญธรรม
จ้ะจ้ะ
พุทธศา
ก็ขอให้สมพรทุกคนนะ
สาธุค่ะย่า
ครั้งนี้ก็คงที่ ชาวโลกทั่วประเทศไทยก็คงจะมีแสงสว่างคนไหนที่ว่าเป็นสะพานบุญกับย่า วันนี้ขออวยพรให้ลูกทุกคนที่รู้จัก วันที่สิบหกนี้ก็ขอให้มันมีสีสุข พรใดอันประเสริฐที่เกิดลาภผล ปู่ย่าจะประทานพรให้ทุกคน วันนี้ย่านาคีภูมิใจที่ตนเองได้มาทำตามสัญญาแล้ว หวังว่าครอบครัว ของลูกของหลาน จงประสบแต่มีแต่ความโชคดีนะลูกนะ
สาธุค่ะ
สาธุครับนะ
อย่ารักทุกคนอย่าเมตตาทุกคน แม้แต่มีอะไรก็แล้วแต่อย่ามีแต่โหสิกรรม อย่าให้ลูกหลานทุกคนให้สร้างแต่ความดี ภายภาคหน้า เราจะมีความสุข ถึงแม้ว่าภัยพิบัติต่างๆมันก็ไม่มาเบียดเบียน ลูกหลานที่คิดดีทำดี วันนี้เรามีความทุกข์แต่วันภายภาคหน้าเราจะมีความสุขและเจริญรุ่งเรืองนะ
สาธุค่ะ
ถึงแม้ว่าเราไม่มีปัจจัยมากมายก่ายกองมีบาทสองบาทเราก็เป็นอนุโมทนาทาน เป็นสะพานบุญ แล้ววันข้างหน้าเราก็จะได้อยู่ โดยที่ไม่มีความเดือดร้อน เห็นไหมย่าครอบครัวของย่าก็อยู่ดีมีสุข ถึงแม้ว่าเราจะลำบากเราลำบากกายแต่จิตใจของเราก็อยู่ได้ นี่จังซี่ ก่อนสิได้เดินทางมา ย่าฝันวางซี่ คืนนั้นก็นอนบ่หลายดอกแต่แต่ฝันวางซี่ว่า วัดดอนป้ากล้วย ย่าว่าอันญาติพี่น้องของย่าก็มาเมื่อแต่อันคนที่หูจักแต่เก่าคือพ่อโอสาพ่องอพ่อหยังที่อยู่บ้านเมืองบางน่ะนะ
ครับ
บัดนี้เล่ากับมา อัน แต่งผ้าเข่าตั้งแต่อันต้นพูนต้นไอ้ต้นดอกไม้นั่นเป็นแถวมาแต่ว่าเขาบ่ได้ใส่โต๊ะใด
ครับ
เอาอันนี้กับพื้น
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็ว่าให้ย่านี่ ไปเลือกอันกินอยู่อันผ้าขาวมองใดเนาะบัดนี้ย่าก็ย่างไปย่างมาพอสุดท้ายย่าก็มากินอยู่มองนี่มองจอดรถนี่แหละ กับญาติพี่น้องเมื่อสุคน
ครับ
จ้ะ ย่าก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาห่วยคือฝันฝันดีตัวนี่คันอันนี้ฝันวางสีคือว่าจิตของเฮานี่ไปวัดดอนกล้วยแล้ว อ่าย่าก็เลยลุกมาตีสี่พาลูกมา มันนี้มาพอ อันปู่ย่าไปฮับอยู่สามแยกอันมองสิเขาวัดน่ะนะ
จ้ะ
อ่าบัดนี้ ยามมื้อแลงมาย่าก็นอนฝันอีก ฝันว่า อันคือว่าไปตัดใบตองเพิ่นว่าตัดใบตองมาเฮ็ดไอ้คันไอ้บักเบนนะ
ครับ
เออย่าก็เลยว่าโอ้ยข้าแต่ยากมาฮอดเบิ่งติล่ะศาลาก็ฮอกพอศาลาอัน จังซี่แล้วมันจังแซ่บเพิ่นว่าคนเขามักจังซี่แล้วเพิ่นว่านะ
ครับ
ย่าก็เลยว่าเลขนี่มันอยู่แล้วมันเข้าแล้วแบบว่าคันเขาเจ้าก็มาฝันยามใดมีแต่คนมาหลายว่าซั่น ย่าคิดว่าอันเลขที่ย่าปล่อยนี่มันงามย่าว่า
อืม
คือหนึ่งห้าเออ หนึ่งห้า หนึ่งก็เป็นเจ็ดแม่นบ่
ครับ
อืมย่าก็ว่าโว้ยงามหลายมักหลาย งวดนี้คิดว่าบ่ให้ผ่านย่าก็ตั้งแต่อันงวดไอ้แปดห้าตัวนี้ย่าก็ปล่อยให้เขาเจ้าถือจนมาบัดนี้งวดต่อมาตอนตอนย่ากลับวัดแล้วเนาะไปปล่อยแปดห้าไอ้ไอ้เออแปดห้าว่าห้าแปดบัดนี้งวดต่อมาย่ามาปล่อย อันนี้ไม่จุดธูปก็ได้ได้เลขสามโตวมันได้ศูนย์หกเก้าย่าก็เลยมาศูนย์หกศูนย์เก้าเขาเจ้าก็ซื้อบ่กลับก็ถือ
ครับ
บัดนี้งวดต่อมาย่ามาคิดมากว่าห่วยศูนย์มันติดอีกแล้วย่าว่าย่าก็เลยว่าเอาศูนย์หกว่าซั่นเลขก็ออกศูนย์หกเนาะ
ค่ะ
จ้างวดบางนึงพระอาจารย์เพิ่นก็ปล่อยเลขเขาเจ้าไปเนาะ
ค่ะ
ย่าก็เลยว่า เอ้าปู่เลขปู่คือคือเลขย่าแต่ว่าย่ามามากไอ้สามศูนย์บ่ออกดอกเพราะว่างวดบางนึงนั่นย่ามากสามศูนย์นำแต่ว่านาสิมานี่ก็มาประมาณอ่าสองศูนย์ศูนย์สองเนี่ยปู่มักไอ้สองศูนย์ย่าชอบไอ้ศูนย์สองจังซี่แต่ว่าปู่ก็มาปล่อยอันเก้าหกนำ
ครับ
อืม แต่มาเทื่อนี้บัดนี้ย่ามาแต่งไอ้อันคำหมากคำพูดคนละหมากหลากไม้ถวายแล้วบัดนี้ เพิ่นมาเว้าในหูเพิ่นว่า ไม่ให้หรอกสามตัวจะให้สองตัวเพิ่นว่า
โอ้
ถ้าถ้าถ้าเองจุดปั๊บเองจะรู้เลยว่ากูจะให้เองอะไรเพิ่นวาจั่งซี้นะ
โอ
อันเลขป้กติสิจุดมันสิมีสามแม่นบ่
สิมีสามโตยา
ใช่ อันนี้ย่าขอเพิ่นว่าให้สองโตย่าก็จุดได้อันเลขหนึ่งเลขห้านี่แหละเออ
โอ้ได้ได้หนึ่งหา
ใช่
บาทนี่เจ็ดหามาตาใส
เจ็ดห้าเพราะว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดมันตัวเดียวกัน
อ๋อก็คือ
<laughs> จ้ะ
อ่าตีไว้ให้
แมน
อ่าตีไว้ให้
เพราะว่าตอนนั้นย่าให้จังสี่ศูนย์เจ็ดใช่ไหม
ครับ
ศูนย์เจ็ดไอไอศูนย์มันเป็นหลักอยู่แล้ว แต่ว่าไอเจ็ดนั่นที่ไอไอเจ็ดมันเป็นหนึ่งเห็นบอไอคนกรุงเทพที่เขาตีได้แม่นบอ
ครับ
เขาก็ได้ อืมเขาก็ตีออกย่าก็เลยว่า
อืม
ทีแรกย่าปัญญาปัญญาคือเรื่องเลขเรื่องหยังย่าบ่ค่อยเก่งแต่ว่าถ้าปูเขาปล่อยปั๊บจังสี่ย่ามากตัวใดมันจะออกตัวนั้นจังสี่นะจ๊ะ
ครับ
เออนี่ก็คือคือให้ญาติพี่น้องให้เห็นคลิปก็ให้ไปคิดจารณาแล้วก็เลขก็บ่หลายโตเลขก็งามพร้อม
ครับ
ย่ามักหลายหลายนี่มักหลาย แต่ว่าสาม
หนึ่งหาเจ็ดหา
จ้าสามตัวก็งามแห้งงามสุดยอดเลย อืม แต่ว่าตัวล่างนี่ก็วงกลมผ้าขาวเนาะ
ครับ
อืมผ้าขาวอืม
พระเขาตีเป็นศูนย์
จ้ะ
จานก็ตีเป็นเจ็ด
เจ็ด
อ๋อ ยากะตีง่ายๆเลยก็ได้เป็นเจ็ดศูนย์
จ้า จ้าเจ็ดศูนย์ก็แค่นี้ก็
โอ้
ค่ะ
ค่ะให้ญาติพี่น้องไปคิดพิจารณาเอา
ครับ
แต่ว่าเลขงวดนี้งามเนี่ยว่า
อืม เพิ่นมาบอกว่าสามโตบ่ให้สิให้สองโตเลยติบอกงานน่ะ
อันนี้อันนี้เพิ่นบอกตั้งแต่วันที่ย่าเดินทางเห็นไหมที่ย่าเดินทางมาวัดดอนป่ากล้วยมาออกคลิปแรกนั่นเขาบอกไกลเก้าห้าใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เออนี่ก็คือกันเพิ่นก็บอกแต่ล่วงหน้าย่าก็บอกให้พี่ญาติพี่น้องซื้อเลย
อืม
เจ็ดหนึ่งห้า
ค่ะ
เอ
อืม
อย่ากับย่ากับเฮ็ดตัวนั้นสิบห้าอยู่พุ่นสิบห้าแล้วก็เจ็ดห้า
ค่ะ
เอออันนี้ก็เหมือนการเดินทางมาเธอนี่เพราะว่าเฮาเฮ็ดทางพุ่นแล้ว
ค่ะ
ย่าก็มั่นใจว่ามาอีหลีตัวนี้ แล้วก็ย่าก็สิบ่เว้าหลายก็คือคลิปสุดท้ายวันสุดท้ายวันที่หวยออกวันที่สิบหกก็ให้มันออกตัวนี้ย่าคิดว่าจั่งซี้
ครับ
ค่ะ
จ้ะ สิ่งที่ย่ามาถวายอันนี้ปู่ย่าเพิ่นก็ดีใจหลาย เพราะว่าเพิ่น ได้มีแสงสว่างในในวัดได้ว่าแล้วบัดนี้ก็สิมีญาติพี่น้องเพิ่นสิมาปฏิบัติธรรมอยู่นำปู่ ย่าก็ภูมิใจก็ขอถ้าสมมติว่าย่าได้มาปฏิบัติธรรมภายในสามเดือนก็คือให้มีทุกสิ่งทุกอย่างมาในชีวิตของเจ้าของแล้ว
ค่ะ
บัดนี้บางเทื่อภายภาคหน้าถ้าเกิดย่าอายุหลายคนนี้บางทีเราก็จะอยู่ไม่ได้
ครับ
เออย่าคิดว่าเราจะเอาปีนี้ดีกว่าพอดีมีหมู่หมู่พวกสิมาอยู่นำอืมตั้งหลายคนบัดนี้ย่าอยู่นี่พนางสีได้
อืม
ถ้าเองมาภายในปีนี้กูจะให้มึงร่ำรวยว่าซั่นเอ้าสิให้รวยไปไสอีกว่า
อืม
ค่ะ
ซั่นย่าว่านะ ย่าก็เลยว่า ย่าก็เลยพึ่งได้นะ
ค่ะ
อันนี้เพิ่นอยู่ทางอุบลเด้
อืม
อยู่ทางอุบลเพิ่นสิมา
ค่ะ
เมื่อนานเพิ่นมาไอ้ถวายอันนี้อยู่สารคาม เป๊ะเลยได
ค่ะ
เลขเลขเขาปล่อยนะตัวเดียวเลยบ่บ่บ่หลายโต
ค่ะ
จ้ะ
อืม
แต่เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิมาอันนั้น เฮ็ดไอ้ ภาพจำลองของญานาคีเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไอ้พญานาคเศียรเดียวนะ
ครับ
ค่ะ
จ้ะ นั่นล่ะเอาย่าขอขอเบาสบายใจ
ครับ
ค่ะ
อืมสบายจิตสบายใจ
ก็ถือว่า
จ้ะ
ทุกมื้อนี้ก็บ่ลำบาก
ไม่ลำบากอืมในในใจก็ไม่ลำบาก
ครับ อืม ครับ
ตัวร่างกายก็คือเราอยากจะสร้างบุญบารมีอย่างสี่นะจ๊ะ
ครับ อืม
อืม
เอาบัดนี้ได้แนวทางแล้วก็สิขอบคุณยาที่บัดนี้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อ่าครับผมครับขอบคุณยาครับผมคร
ขอให้โชคัดีค่ะ
บ
ค่ะ
ถ้าลูกกันอยากเฮ็ดก็เฮ็ดน้ำยา
ครับขอบคุณครับ